สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามาดูพลังงาน random นะคะ ของคนที่คุณนึกถึงเนี่ย พลังงานความคิดฝั่งเขา ฝั่งคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกฝั่งเขา ความรู้สึกฝั่งคุณ เรื่องราวอาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดู เป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่เอาไป ตัดสินใจทำอะไรนะ แล้วก็อยากบอกว่า คำทำนายเนี่ยเป็นคำทำนายโดยรวมมากๆ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ เพราะบางที คำตอบอาจจะไม่ตรงทุกคนก็ได้ แต่ถ้าเป็นอะไรที่ดีๆ ก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ในตอนนี้ตัวเขาดาวมฤตยูก็คือ ในเรื่องของ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการ สิ่งที่เคยคาดเดาได้กับคาดเดาไม่ได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ การโยกย้ายด้วยไหม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขาในช่วงนี้นะคะ ถามว่ามันเกิดขึ้นแบบที่เขายังไม่ทันตั้งตัวซะด้วยซ้ำ ถ้าถามในเรื่องของฝั่งของคุณเป็นเกี่ยวกับ ดาวเสาร์เหมือนกับดาวเสาร์เข้ามาบอกคุณว่า เอ้ย ให้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบก่อน บางทีแล้วอะเราอาจจะละเลยตัวเองมากเกินไปหรือละเลยบางอย่างที่เราควรโฟกัส ดาวเสาร์ก็เลยบอกคุณว่าในตอนนี้กลับมาเหมือนกับให้คุณเรียนรู้ในการ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนก็ได้ เรียนรู้ในการรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบจัดการความรู้สึกของตัวเอง หรือแม้กระทั่ง การอยู่ได้ด้วยตัวเอง ก่อนหน้าที่ก่อนจะพลังงานเนี้ยเหมือนกับคุณให้คนคนหนึ่งเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากเกินไปแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ หรือให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแบบนี้ด้วยก็ได้ ดาวเสาร์ก็เลยเหมือนเข้ามาแบบเหมือนเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองอะค่ะ เข้ามาจี้ให้คุณแบบ เอ้ย บางสิ่งบางตัวคุณ คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะ อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่ง ไม่มีใครเป็นส่วน ในการยกให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ดาวเสาร์ก็มาบอกว่าตัวคุณนั่นแหละที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของตัวคุณเอง นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ เขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน ถ้าถามในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาเองอ่ะก็ต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นไปแบบระยะยาวนะ แต่บางทีคนคนนี้เหมือนมีความกระหายในเรื่องของการประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากลงทุนอยากครอบครองอยู่ บางทีแล้วตัวเขาเองอะค่ะรู้สึกว่า ในช่วงนี้คุณนิ่งขึ้นด้วยก็ได้ อาจจะเพราะ อย่างที่บอกว่าดาวเสาร์น่าจะสอนอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะ ถามว่าเขาอยากติดต่อกับคุณไหมอยากแต่เหมือนกับพยายามหาหัวข้อสนทนาหาหัวข้อในเรื่องของ ทำยังไงให้กลับมาพูดคุยกันได้แบบไหลลื่นกันอีกกลับมาสานสัมพันธ์กันอีก ตัวคุณเองถามว่ายังมีความนึกถึงยังมีความรู้สึกที่เหมือนเป็นความปิ๊งแวบขึ้นมาไม่เชิงปิ๊งแวบนะตัวคุณเองคุณก็มีความปรารถนาดีต่อเขาอยู่ยังมีความห่วงใยอยู่ยังนึกถึงเรื่องราว ต่างๆที่โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็น่าจะดีกับคุณมากไม่นั้นคุณไม่รักเขาหรอกอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาทำดีๆให้กับคุณด้วยก็ได้ ย้อนไปถึงวันวานในตอนที่เจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาเองอะถามว่า เดี๋ยวขอดู The Fool นะ สี่ไม้เท้าขอดู The Fool ในฝั่งของเขาหน่อย เด็กถือไม้เท้าคนคนนี้เหมือนมีการพยายามอยากเอาชนะคุณหรือ เรียกร้องความสนใจบางอย่างอยู่ บางทีที่เขานิ่งเนี่ยเพราะว่าเขา ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่เคย ง้อเคย ตามขอคืนดีหรือเคย เขาเรียกว่าสปอยเขาอะ แล้วคนคนนี้ก็ยังเหมือนกับมีความมั่นใจอยู่ว่าเดี๋ยวคุณก็ ง้อเขาบางคนน่ะคุณอาจจะเคยแบบว่ายอมเป็นฝ่ายผิดทั้งที่ตัวเองไม่ผิดด้วยก็ได้ หรือในบางกรณีนะคะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีความ นึกถึงเรื่องราวคำพูดหรือเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพังลงหรือมีการยุติความสัมพันธ์ ส่วนตัวของเขาอะ จากไพ่นะ คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้ถ้าเกิดคุณตื้อหรือง้อเขาอะเขายอมคุณนะแต่เหมือนทำเป็นแบบ ทำเป็นนิ่งๆถามว่าเขารู้ไหมว่าเขาเป็นฝ่ายผิดรู้นะคะ คุณน่ะจำใจยอมเดินออกมาในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่ง ไม่ง้อ ไม่ส่งข้อความเหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าอะไรคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้ คุณเห็นหรือคุณรู้สึกว่าเขายังต้องการคุณอยู่ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เนี้ยคุณอดทนอะไรบางสิ่งบางอย่างมานานมากๆ ตัดใจไม่ได้แต่ก็พยายามตัด พยายาม move on จากอะไรที่เคยรู้สึกมากๆอะนะคะ พอคุณจะเริ่ม move on คนคนนี้มีความคิดกังวลเกี่ยวกับการส่งข้อความหาคุณอย่างที่บอกตั้งแต่แรก สามไม้เท้าคือการรอคอย รอว่าเมื่อไหร่คุณจะติดต่อมา รอว่าเมื่อไหร่คุณจะทักมา แต่ถามว่าตัวคุณเองอะ อยากทักไหม อยากพูดคุยไหม ก็อยาก แต่คุณไม่อยากเสียความรู้สึกอีก เพราะอาจจะเคยทำแล้ว แล้วเขาน่าจะไม่ได้ ตอบสนองหรือตอบกลับอะไรคุณน่ะ ทีนี้อ่ะ ตัวเขาจะ Hermit ในตอนนี้อะค่ะ สิ่งที่เขาคิดก็คือ เขาได้รู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ ละเลยหรือทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจบลง อาจจะคล้ายๆแบบถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพคือเขาอาจจะคือเขารู้ตัวนะ เขาเคยดีกับคุณมากๆ แล้วความดีนั้น การ take action การดูแลการเอาใจใส่มันแผ่วลง หรือแม้กระทั่ง The Hermit คือเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดไป เป็นการตระหนักรู้ด้วยตัวของเขาเอง ถามว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาทำให้คุณดูดวงบ่อยขึ้น ดูดวงเยอะขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้บางทีแล้ว บางกรณีด้วยก็ได้ คุณรู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ แต่คุณก็ฝืนที่จะไปต่อนะคะ อันนี้อาจจะเป็นในบางกรณีนะ ทีนี้ตัวเขาย้อนนึกสิ่งต่างๆที่ผ่านมาขอดูหน่อยนะ The Hangman เขาไม่ได้ค่อยทำอะไรให้กับคุณเลยอะหรือแม้กระทั่งแบบเขารู้ด้วยว่าเขาได้เพิกเฉยหรือเมินเฉยโอกาสครั้งสุดท้ายที่คุณได้เคยหยิบยื่นให้ ได้รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขามากๆเลยอะพอเขามองย้อนกลับไปอะเขาเห็นว่าตัวเขาอะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ เหมือนรู้ด้วยว่าคุณอดทนแล้วก็เสียสละกับเขาอะมามากๆใช่แล้วคุณแบบ คุณน่าจะทำอะไรบางอย่างที่ ทุ่มเทให้กับความรักครั้งเนี้ยเกินตัวในที่นี้หมายถึงว่า เกินกำลังของตัวเองจนคุณเหนื่อยมากๆอะค่ะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้อะในตัวของเขาอะเขาก็ได้รู้ว่าเขาอาจจะมีการติดเพื่อนติดสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ ไม่ใช่เป็นการติดคุณอะเป็นการที่แบบเป็นสาเหตุที่ทำให้ละเลยคุณหรือในบางกรณีอาจจะมีในเรื่องของมือที่2มือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ด้วยนะ ซึ่งถามว่า ตัวเขาเองอะรู้นะว่า เป็นฝ่ายผิด แต่อย่างที่บอกค่ะเหมือนยังพยายามอยากเอาชนะเหมือนยังอยากแบบว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายผิด สิ่งที่เขา รับรู้ได้เลย รู้สึกได้เลยในตอนนี้คือ คุณเป็นคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้ว เขามีความสุขจากใจจริงๆอะ Strength คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะ ในความคิดของเขา คุณเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆ ในความคิดของเขานะคะ ซึ่ง ตัวคุณเองอะพอได้กลับมาใช้ชีวิตคนเดียว บางคนโดนดาวเสาร์สอนมาสักพักแล้ว คุณเริ่มมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่เรียกร้องความรัก ไม่โหยหาความรัก แต่ในขณะที่คุณไม่โหยหาความรัก ตัวเขากำลังโหยหาคุณ เนี่ย สองเหรียญกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะติดต่อยังไงดี ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ถามว่าเขาเองอะ พอมองย้อนกลับไปอะ ในบางคู่นะคะ เขาก็ยังเป็นความสุขของคุณอยู่แหละ อย่างที่บอกว่าบางคนน่ะ ก็เหมือนยกให้เขาเป็นหนึ่งในชีวิตของคุณด้วยประมาณนี้นะคะ บางคนก็ยังหวังในเรื่องของการกลับมาคืนดี การกลับมาปองดองกัน ซึ่งตัวเขาเองอะ ถามว่าปัญหาที่ กำลังมีอยู่ในความสัมพันธ์อยากพูดอยากคุยนะ สองเหรียญแต่มีความไม่กล้าสู้หน้า ไม่กล้าสู้หน้ากับคุณ แล้วก็น่าจะมีใครถามเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่ตอบนะคะ เช่น เอ้ย เลิกกันแล้วเหรอ เขาเลือกที่จะเบี่ยงบ่ายประเด็นนี้ คือไม่ตอบว่าเลิกอะ พอนึกออกใช่ไหมคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ คุณนิ่งมากยิ่งขึ้นจริงๆ เดี๋ยวนะ 6เหรียญ 6เหรียญ The Magician เดี๋ยวเขาจะมาขอความช่วยเหลือ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่เป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ หรือขอคำปรึกษา ซึ่งคุณน่ะจะ มีสิทธิ์ที่จะให้คำปรึกษาเขา แต่นั่นน่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่า เอ้ย เขาเหมือนกับคนที่หาหัวข้อ กลับมาสนทนากับคุณน่ะ เหมือนคุณรู้ในเรื่องนั้นที่เขาจะ หยิบยกหัวข้อมาพูดขึ้นด้วยอะค่ะ สองดาบ ขอดูสองดาบในตัวของเขาหน่อยนะคะ สองดาบคืออะไร สามดาบ คุณน่าจะนิ่งอะ คุณน่าจะนิ่งแล้วเหมือนกับ คำพูดที่เขาเคยว่าคุณ หรือการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ มันกลับมา ย้อนเข้าหาเขา เขากำลังในตอนนี้นะ ตัวเขากำลังเจอในเรื่องที่เขาเคยทำกับคุณ เคยพูดกับคุณ ซึ่งถามว่าสี่ถ้วยอะค่ะ ตัวคุณเองจะมีจุดยืนในความสัมพันธ์มากนะ จากคุณเคยยอมในความสัมพันธ์นี้ คุณเหมือนจะมีความต้านบางสิ่งบางอย่าง มีการไม่ยอม คือมีจุดยืนที่ชัดเจน จากก่อนหน้าจะไม่มีจุดยืนในความสัมพันธ์ และอีกในหนึ่ง ตัวเขาก็รู้ด้วยว่าเขาทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณเสียใจมากๆ เพราะเขา 10เหรียญ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้เลยนะคะ คือการที่เขาอะอยู่กับคุณแล้ว สุขสบายอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองด้วยก็ได้ หรือว่า คุณน่าจะดูแล อาจจะมีบางคู่บางกรณีนะ ที่ดูแลไปถึงครอบครัวของเขา พ่อแม่ของเขา พี่ป้าน้าอาของเขา หรืออีกในกรณีหนึ่งคือ ขอดูเดี๋ยวขอดู10เหรียญนะคะ1ถ้วย เขาน่าจะมีเกณฑ์ไปปรึกษาผู้ใหญ่อะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา5ถ้วย เพราะเขารู้สึกผิดกับคุณจริงๆ คนคนนี้กำลังโทษตัวเองอยู่ ซึ่ง ถามว่าในบางคนน่ะ คุณมีสิทธิ์มีเกณฑ์มากๆที่จะได้มีโอกาสได้ให้โอกาสเขา พอนึกออกใช่ไหมคะ เพราะว่า5ถ้วยเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของการรู้สึกผิด การรู้สึกเสียใจ การที่เขารู้แล้วว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันจบลงเนี่ยมันเป็นเพราะเขา เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยจะยังไม่จบนะ The Love เขายังตัดคุณไม่ขาด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณกับเขาอ่ะ คือคู่กันนะ The Love แต่เหมือนกับ เป็นคู่ที่ เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ เหมือนได้บทเรียนด้วย เหมือนได้บทเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมาทำให้ ทั้งคู่เติบโตขึ้น ด้วยนะ แล้วตอนที่เขาอยู่กับคุณอ่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาน่าจะมีข้อดีอย่างที่พูดไปแหละ ไม่นั้นคุณไม่รักเขาหรอก เขาจะมีบางมุมที่เป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเขาอ่ะ ขอ4ใบนะคะ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าเปิดในความรู้สึกใช่ไหม คุณคิดว่าเขา ราชาถือดาบ คนที่นิ่ง คนที่เงียบอ่ะ เขายังรักคุณอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันค่ะ เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยอะว่าเวลามีใครพูดถึงคุณอะเขาไม่ตอบสนองไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ใบนี้เดี๋ยวนะคะ เขาสงสัยว่าคุณอะมีความสุขไหมเมื่อไม่มีเขา มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรา ในตอนนั้นน่ะเขารู้ดีว่าต่างคนต่างไม่ใช่กันคือน่าจะมีบางอย่างที่ เหมือนเขาก็มีมุมที่คุณคิดว่าเขาควรปรับเขาก็มีบางมุมที่ คิดว่าคุณควรปรับพอนึกออกใช่ปะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อ คนนี้อยากบอกว่าเหมือนอย่างที่บอกอะเหมือนเขาเป็นคู่อดีตชาติของคุณอะ รักแท้เดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมรักแท้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอก เขายัง ลืมคุณไม่ได้เลย เดี๋ยวขอดูไพ่ราศีหน่อยนะ อ๋อมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ไพ่เวลา ไพ่เวลาเดี๋ยวขอเปิดเวลาสัก3ใบนะเพราะว่าอันนี้เป็นโดยรวมมากๆวันศุกร์ จะเป็นเกี่ยวข้องกับวันศุกร์วันที่อัพพอดีเลยวันศุกร์หรือแม้กระทั่งดาวศุกร์ เดินปกติดาวศุกร์เดินปกติเคยได้ยินใช่ไหมคะตามหลักโหราศาสตร์นะ แล้วก็วันจันทร์ เชื่อไหมว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นแบบเวลาให้เลยอะ12 วัน 12 สัปดาห์มีเลข 6 2 12 น่าจะเด่นไปในเรื่องของ เลข2นะเนี่ย เราก็มาดูราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นดวงดาว เดี๋ยวราศีอยู่ไหน อยู่นี่ กุมไม่ใช่กุมธนู แต่กุมไปด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าหลุดพูดธนูสิงห์ พิจิก กุมตุลเมถุน กี่ใบละ4เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขสุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ